ขาตั้งกล้องที่ ผมว่าพกแล้วจบนะครับ ตัวนี้นะ จะยืดให้ดูว่ามันยาวได้ขนาดไหน รีโมทมีไว้ทำอะไรนั่นเหรอ ก็เวลามาไม่มีใครถ่ายรูปให้ ก็ใช้รีโมทในการกดถ่ายรูปนะครับ นู่นน่ะกล้องอยู่ทางนู่น โอเค คุณสามารถใช้รีโมทในการช่วยถ่ายได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะ โคตรลงทุน คุณจะไม่โดนแฟนด่าเวลาถ่ายรูปเพราะมือไม่นิ่ง เพราะว่าคุณมีตัวช่วยในการถ่ายรูป คือขาตั้งกล้องตัวนี้ เชื่อผม ถ้าคุณอยากได้ภาพวิวธรรมชาติแล้ว วิวสวยๆ ไม่สั่นแล้วมือนิ่งนะครับ เขามีตัวขาจับให้นะทำให้มือนิ่งขึ้นนะครับผมจะได้ภาพสวยๆแบบนี้นะ อยากจะบอกนะครับว่ามันพกง่ายมากเลยนะครับ ใส่กระเป๋าได้สบายๆ เนี่ย